สวัสดีครับบอลตัวเป็นตูนครับฟุตบอล ลีกของต่าง <coughs> ของทุกๆประเทศกลับมาเตะกันเหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์นั้นเป็นฟุตบอลถ้วยของยุโรปนะวันนี้พาไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษระหว่างจ่าฝูงนะครับโอ้ซึ่งว่ากันว่าครั้งหนึ่งนั้นนะครับแชมป์ค่อนข้างที่จะแบเบอร์แต่ตอนนี้ไม่แบเบอร์ซะแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ มีแต้ม นำหน้าแมนเชสเตอร์ที่อยู่สี่แต้มนะครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับตอนนี้นะครับคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วยในตารางอย่าง เซาแธมป์ตันโอ้โหคืนนี้นะครับเรามาดูกันว่านะครับอาร์เซนอลนั้น จะ ฟอร์มจะดิ่งลงเหว จะกดดันจะเป๋ต่อไปหรือไม่นะครับในการที่จะเจอกับทีมบ๊วยของตารางอย่างเซาแธมป์ตันนะครับวันนี้นะครับ ต้องจำเป็นที่ชนะถึงสองลูกนะครับโหสองลูกก็ได้แค่แขนเดียวด้วยตอนนี้นะครับเรามาดูกันว่านะครับอาร์เซนอลนั้นห้านัดหลังสุดนั้นนะครับเป็นยังไงนะครับห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งโดยเฉพาะสองนัดหลังสุดนั้นนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง แล้วก็เสมอกับเวสต์แฮม สองสอง นะครับจะเห็นได้ว่านะครับอาร์เซนอลนั้น นักเตะ เอ่อของเขานั้นเริ่มที่จะรับแรงกดดันไม่ได้ซะแล้วนะครับเริ่มที่จะรับแรงเสียดทานไม่ได้แล้วนะครับฟอร์มการเล่นที่เคยดีนะครับกองหน้าถึงแม้จะยิงประตูได้แต่กองหลังก็เสียประตูทุกนัดเช่นกันนะครับไม่เว้นแต่นัดที่เอาชนะลีดยูไนเต็ดมา สี่หนึ่ง ก็เสียประตูนะครับห้านัดหลังสุดนั้นอาร์เซนอลเสียประตูทุกนัดนะครับนั่นทำให้เราเห็นว่ากองหลังอาร์เซนอลนั้นเริ่มที่จะไม่ เอ่อเขาเรียกว่าเริ่มที่จะ เริ่มที่จะรับแรงกดดันไม่ได้ซะแล้วนะครับเริ่มจะเสียประตูง่ายขึ้นนะครับส่วนเซาแธมป์ตันนะครับห้านัดหลังสุดแพ้สี่ เสมอหนึ่งนะครับโดยสามนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ให้กับแมนซิตี้ สี่หนึ่งนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนั้น แพ้ให้กับ คริสตัลพาเลซ สองศูนย์ โอ้โหยังนะครับอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ไม่น่าจะรอดตกชั้นแล้วเช่นกันนะครับนะครับมียี่สิบสามแต้มนะครับก็ อยากจะ อยู่ในตอนในพรีเมียร์ลีกทุกนัดตอนนี้เซาแธมป์ตันต้องมีแต้มนะครับเรามาดูกันว่าอาร์เซนอลนั้นในวันนี้นะครับจะกลับมาสู่เส้นทางที่ตัวเองเคยเป็นหรือไม่นะครับตอนนี้นะครับ อาร์เซนอล จำเป็นที่จะชนะ สองศูนย์ นะครับคืนนี้เล่นในบ้านอิมเรตสเตเดียมของตัวเองน่าจะถล่มเอาชนะทีมบ๊วยอย่างทีมบ๊วยของตารางอย่างอาร์เซนอลไปได้ทีมบ๊วยของตารางอย่างเซาแธมป์ตันไปได้นะครับกลับสู่คืนฟอร์มของตัวเองกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนสักคู่หนึ่งวันนี้นะครับระหว่างทีมเอสปันยอนนะครับทีมในอันดับที่สิบเก้าของตารางพบกับทีมคาดิสนะครับทีมในอันดับที่สิบหกของตารางซึ่งทั้งคู่นั้นนะครับ โดยเฉพาะเอสปันยอนนั้นอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางก็นะครับต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปนะครับสำหรับเอสปันยอนนะครับ อีกหนึ่งทีมที่อยู่ในลาลิกาสเปนมาอย่างยาวนานนะครับห้านัดหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับเอสปันยอนนะครับแล้วก็ส่วนอาดิสนั้นห้านัดหลังสุดชนะสองเอ่อเสมอสองแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับนัดล่าสุดของทั้งคู่ก็แพ้มานะครับ อันดับในตารางตอนนี้นะครับเอสปันยอนนั้นอยู่ในอันดับที่สิบเก้านะครับมียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับต้องเอาชนะเพื่อที่จะดีดตัวเองนั้นขึ้นไปสู่ในอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับเพื่ออยู่ใน พ้นโซนแดงตกชั้นก่อนวันนี้นะครับ คาดิสนั้นอยู่ในอันดับที่สิบหกของตารางเรียกได้ว่านะครับถ้า คาดิสแพ้วันนี้นะครับโอ้โหทีมตัวเองก็ต้องตกลงมาอยู่ในนะครับโซนตกชั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนนะครับ หลังจากที่แพ้มาห้านัดติดวันนี้จำเป็นต้องชนะ มองว่าเอสปันยอนชนะได้นะครับแล้วก็จะเอาตัวเองพ้นมาจากสามอันดับที่จะต้องตกชั้นไปสู่ลาลิก้าสองของสเปนได้นะครับชี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนจะชนะครับผมสวัสดีครับ